สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับสิบล่างนะครับแนวทางดับสิบล่างนะครับผมให้เป็นในในส่วนของอ่าเป็นที่สี่หรือว่าหนึ่งก็ได้นะครับมันมันจะมีสี่สูตรด้วยกันหลักร้อยนะครับหน่วยบนหน่วยบนหลักร้อยหน่วยบนหน่วยบนนะครับบวกกันนะครับก็จะมีสามแถวด้วยกันนะครับหรือว่าจะใช้ทั้งหมดสามแถวเลยก็ได้นะครับนะก็ลองพิจารณาดูนะครับว่าตัวเลขสามแถวนี้จะดับอยู่หรือเปล่าในส่วนของสถิติตั้งต้นสิบหกธันวาหกหกนะครับสี่ศูนย์หนึ่งดับนะครับมาที่เลขแปดนะครับสี่ศูนย์หนึ่งดับอยู่สามสิบธันวาหนึ่งเจ็ดแปดดับนะครับหลุดไปที่เลขแปดนะครับหนึ่งเจ็ดดับอยู่นะครับ สิบเจ็ดมกราคมสามเก้าศูนย์ดับนะครับมาที่เลขหก สามเก้าศูนย์ดับอยู่แล้วก็หนึ่งกุมภาเจ็ดสามสี่ดับมาที่เลขศูนย์นะครับเจ็ดสามสี่ดับอยู่ สิบหกกุมภาหกสองสามดับมาที่เลขสี่นะครับหกสองสามดับอยู่หนึ่งมีนาสามเก้าศูนย์ดับมาที่เลขเจ็ด สามเก้าศูนย์ดับอยู่แล้วก็สิบหกมีนานะครับสองแปดเก้าดับนะครับมาที่เลขเจ็ด สองแปดเก้าดับอยู่แล้วก็หนึ่งเมษาแปดสี่ห้าดับแปดสี่ห้าดับนะครับมาที่เลขเก้านะครับผมแปดสี่ห้าดับอยู่แล้วก็สิบหกเมษายนนะครับหกสองสามดับหกสองสามดับนะครับหลักสิบล่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ